สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน วันนี้ ติ๋มอยู่ที่ถนน เลียบคลองสิบสามนะคะ พื้นที่จะนำเสนอพื้นที่สองไร่ หน้ากว้าง สี่สิบเมตร ลึก แปดสิบเมตรค่ะ ถนน เลียบคลองสิบสาม อันนี้คือ อันนี้คือปักหมุดของเรานะคะ ตรงนี้อนาคตเลียบคลองสิบสามตรงนี้น่าจะเป็นสี่เลนค่ะ ตรงนี้ ที่ดิน ตรงนี้เราขอนำเสนอตารางวาละ แปดพันห้าร้อย มีสี่โฉนดนะคะ แบ่งขาย ตอนนี้เราขายไปแล้ว หนึ่งไร่ เหลืออีกหนึ่งไร่นะคะ ตรงนี้ที่ตรงนี้เหลือหนึ่งไร่ สนใจรีบจับรีบจองนะคะ เดือนหน้าจะขึ้นราคาแล้วค่ะ เหลือแปดพัน เป็นแปดพันห้า ที่สวยมากสามารถทำธุรกิจได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ